ติดตามข่าวกันเยอะแยะนะครับมันข่าวดังครับ ถ้ามีเหตุการณ์ตำรวจทำผิดนะครับไปจี้ไปชิงทรัพย์ทำผิดอะไรต่างๆนี่มาดังครับสื่อสนใจนะครับ สื่อจะสนใจมากถ้าเป็นเรื่องของตำรวจ แต่ครูพี่ต้อยครับสวัสดีครับแต่ก็ยังดีเนาะครับยังดีที่ตามจับมาได้เร็วนะครับถ้างั้นก็ คงเหนื่อยนะครับที่ตำรวจโคราชจะเหนื่อยนะครับ ตำรวจโคราชมีทั้งในโคราชไม่เป็นส่วนกลางเนาะเป็นส่วนกลาง มีทั้งทางจังหวัดตำรวจลงจังหวัดตำรวจ อยู่ที่ ภูธรจังหวัดครับครับที่บังกะโลสัญญาติดกล้อง6ตัวค่ะได้เห็นในมือถือเวลาเราไม่อยู่เฝ้าทิ้งไว้เป็นดูมันกล้องแทนยามใช่ใช่ครับดีมากนะครับ เนาะก็เป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับก็เป็นจำเป็นครับเรื่องจำเป็นเลยนะครับ ถ้าเรื่องวงจรปิดอะไรต่างๆมันสามารถกันเหตุอะไรต่างๆได้ เวลาคนมีเข้าคนออกเราจะเห็นหมดนะครับ ก็ดีนะครับดีเวลา เขต เวลามีเหตุการณ์ต่างๆนะครับ บางที ของลุงก็ไปขอความร่วมมือนะครับบางทีก็ ถ้ามีเหตุในพื้นที่นะครับ คาดว่า สิริมาศครับสวัสดีครับถ้าคาดว่าคนร้ายจะมาทางนี้อะไรอย่างนี้ผ่านหน้าบ้านของเราผ่านหน้าบ้านของเราบางทีถ้ากล้องวงจรปิดมันส่องมาทางถนนนะครับมันก็ช่วยงานของตำรวจได้นะครับ เป็นการ รวบรวมพยานหลักฐานเนาะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าใครผ่านมาตรงนี้มั่งนะครับบางทีเขาไล่กันเป็นยาวๆนะครับ เหมือนกับในโคราชเหมือนกันนะครับ เมื่อในโคราชนี่ที่มันเกิดขึ้นครับเพราะว่ามันกล้องวงจรปิดมันเยอะครับ มันเยอะมันถึงไม่รอดไงครับกล้องวงจรปิดมันเห็นหมดเลยนะครับ คนร้ายมาเดินมาตรงไหนตรงไหนครับจอดรถตรงไหนรถลักษณะรถเป็นยังไงนะ ลักษณะรถเป็นยังไงคนร้ายใส่ยังไงนะครับ <laughs> ลืมทักเจ้าของไม่เป็นไรนะครับสิริมา มือถือยุคนี้ดีจริงครับผู้ร้ายก็ตามเขาง่ายก็เห็นนะครับอยู่พิกัดไหนตามเขาแอบหนีเที่ยวนะ <laughs> โอ้โหครับผม <laughs> ครับ ก็นั่นแหละครับวงจรปิดอะไรมันมีครับมันมีเยอะแยะเลยนะครับสามารถไปหาตัวคนร้ายได้เลยนะครับมันลักษณะของคนร้ายเป็นยังไงนะครับลักษณะท่าทางเป็นยังไงถึงคุมหน้าคุมตาครับมันก็สามารถ หาได้นะครับหาได้เลยนะครับว่า ลักษณะของคนร้ายเป็นยังไงอยู่นะครับ การเดินท่าเดินครับใช้รถอะไรมาครับเสื้อผ้าใส่ยังไงนะครับ รถคันนี้ เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ คนละแวกนั้นมี เขาใช้ มีไหมรถแบบนี้นะครับ มันสืบง่ายนะมันสืบง่ายครับทุกวันนี้มันใช้เทคโนโลยีกันหมดแล้วนะครับในการสืบจับคนนะครับ จะไม่ใช้วิธีอย่างอื่นเนาะ ไม่ใช้วิธีที่มันแต่ถ้าเป็นตำรวจสมัยก่อนนะครับมันก็แบบ ตำรวจสมัยก่อนเขาจะ เวลาเขาสืบอะไรมันจะยากครับต้องไปสืบไปถามเอาบุคคลเห็นที่เกิดเหตุ แต่ก่อนนี่ถ้าเกิดเหตุแบบนี้มันจับยากนะครับถ้าเกิดเหตุแบบนี้ถ้าไม่เก่งจริง เกิดแต่ละทีต้องไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีวงจรปิดไม่มีอะไรเลยนะครับ มันก็ต้องไปหาพยานหลักฐานไปเดินถามหาคนนั่นแหละครับ ไปเดินถามว่าไอ้คนนี้ เป็นยังไงลักษณะยังไงครับกว่าจะได้ภาพได้สเก็ตออกมาได้เนี่ยโอ้มันเหนื่อยนะครับทุกวันนี้ไม่ต้อง ทุกวันนี้เกิดเหตุปั๊บครับมีวงจรปิดให้เห็นเลยนะครับไปค้นหาวงจรปิดลักษณะการ มายังไงเส้นทางมายังไงเขาไล่ได้หมดนะครับไล่ได้หมดเลยนะครับ การเดินมาตั้งแต่พละตั้งแต่ออกจากบ้านนั่นแหละครับ เขาจะไล่ย้อนกลับไปนะครับ เขาจะไล่ย้อนกลับไปว่าไอ้การเดินทางของคนร้ายมายังไงครับไล่ย้อนไป เก็บทุกเม็ดเลยนะครับละเอียดมากนะครับถ้ามีเหตุแบบนี้เขาเก็บตามเส้นทางเลย ตั้งแต่ไล่ย้อนกลับไปจนถึงบ้านเลยปั๊บเลยนะครับถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีตรวจสอบระบบการสื่อสารอะไรต่างๆนั่นแหละครับ ครับขอบคุณนะครับ ก็ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ ถ้าไม่เอามาไล่ก็ดูกระไรอยู่นะก็เอามาเล่าหน่อยนะครับ ก็ไปเป็นอุทาหรณ์นั่นแหละครับก็ ไม่ได้ไปซ้ำเติมเนาะครับมันก็มีทั้งคนดีไม่ดีนั่นแหละทุกองค์กรของเราเนาะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเวลามันเกิดเหตุแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องที่การคัดคนที่ไม่ดีออกจากองค์กรไปนะครับ คัดคนที่เขา ไม่ดีให้คนดีๆเขาทำงานกันนะครับถ้าเอาไว้ในอยู่ในองค์กรมันก็ทำให้องค์กรเสื่อมเสียเปล่าๆนะครับก็ ให้เขาไปอยู่ในที่ของเขานะครับที่เหมาะที่สมนั่นแหละนะครับ ก็คง บทอนาคตไปเนาะนอกจากหมดอนาคตก็ต้องติดคุกติดตารางนะครับ เป็นข้อหาชิงทรัพย์นั่นแหละครับทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยมีอาวุธครับก็หนักพอสมควรนะครับข้อหา ชิงทรัพย์ก็ ลักษณะการความผิดเกิดถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่าชิงทรัพย์ครับ แต่ว่าถ้าเป็น สองคนเขาเรียกว่าชิงทรัพย์ แต่